กราบสวัสดีพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าแล้วเนาะจ้ะเนาะอาหารแซ่บๆ เขาฮ้องอีหยังล่ะเฮือดา ตั๊กแตน ขี่แซลมอน ตัวตั๊กแตนพี่น้อง หอมกรอบโอ้ย
Er det skind, eller?
ยั่วๆ พี่น้อง จวด เข้ากันคักแน่ โอ้ แซ่บ ลองพอเลยลำอย่างพี่น้อง สุขสันต์วันปีใหม่ไทยเนาะ โอ้
Er det Songkran i dag eller i morgen?
จวดจ้าด Det begynder allerede i dag. เริ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สงกรานต์เนาะ สาดน้ำกันละ จวดจ้าดพี่น้อง ครับ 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 หนังกรอบๆ
Hvad er det, hvad?
บ่ชิมเลยหนังเพิ่น น้องดาวกินแซนด์วิช <laughs> มาซื้อแซนด์วิชมา ขับขี่ปลอดภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เล่นน้ำกันด้วยความระมัดระวังเด้อ ขอให้ทุกคนเล่นกันม่วนๆ พี่น้อง เล่นเพื่อผู้อยู่ไกลเด้อ โชคดีพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ก็วันศุกร์เนาะ ความสุขจริงๆ จวดจ้าดพี่น้องเอ้ย กรอบ ฝากมากินหน่อยพี่น้อง เอาพี่นี่ลาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ